เด๊ะนะไม่ต้องห่วงครับ bet เจ็ดด้วยรอบนี้มีโอกาสแตกหลักร้อยสองร้อยห้าร้อยไปเลยปะ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องทุนน้อยร้อยสปินนะครับใครที่มาใหม่แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในเกมค่าย PG นะเราอยู่ในเกม Bakery Bonanza นั่นเองนะ ใครอยากจัดแบบนี้กับทุนน้อยๆนะครับทุนหลัก หลักพันแล้วกันนะหลักร้อยก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำให้นะ ช่วงนี้เกมหลักร้อยน่าจะแตกยากครับก็เลยต้องทำเป็นเกมหลักพันก่อนนะฮะเออ หลักพันก็เสียวได้นะบอกก่อน <laughs> เกมใหม่ครับเกมใหม่แต่ก็ไม่ได้ใหม่มากแต่เกมเป็นเกมที่น่ารักนะครับแจกดีด้วยนะเวลามันคูณตัวตารางวายมันจะคูณแถวล่างนะครับนี่สี่แถวนะดูนะถ้ามันแตกตามกันมันบวกคูณนะเห็นไหม แล้วมากระลองไหลมาแบบนี้ครับคูณมาแบบต่อเนื่องเลยโอ้โห ขอแค่ตัวแพงนั่นแหละถ้ามานะรู้เรื่องนะแต่มันไม่ จะว่าไงมันก็แล้วแต่ดวงแหละครับคุณผู้ชมนะ แต่เขาบอกว่าเกมนี้มันแตกดีนะก็เลยมาเล่นมาตำนะครับมาตำให้ดูนะคุณผู้ชม แอดก็ตามให้ดูเลยครับว่ามันแตกดีจริงไหมนะมาลองให้ดูนะครับใครสนใจอ้าวแล้วเบเกอรี่โบนันซ่าเข้ามาสามตัวแบบนี้ขาดอีก spin เดียว โอ้โหจะไปเหลือแล้วครับคุณผู้ชมบอกแล้วว่ามันมาดีจริงๆนะ ถ้าไม่มาดีไม่แนะนำนะครับนี่เข้า scatter ไปแล้วครับ free spin มาแล้วของเราสี่ spin นะการหมุนฟรีสิบครั้ง เอาแล้วแบบนี้มีลุ้นนะมีลุ้นนะแบบนี้มีลุ้นไป แล้วเขาจะเปลี่ยนตัวคูณด้วยนะเป็นคูณสามหรือเปล่าเออสามทุกทุกแถว เป็นไงแล้วคูณค้างด้วยนะบวกก่อนอ่ะ spin ฟรีมาหนึ่งครับ คูณค้างด้วยนะบอกไว้ก่อน ขอให้เค้ก PG ลงไม่ก็เป็นตัวเค้กสตรอเบอรี่ลงนะเออเก็บมาก่อนสามแล้วกันนะแล้วคูณยังอยู่ค้างด้วยสบายใจได้ไม่ต้องห่วงไม่ไม่หายไปไหนเก็บคูณค้างเขาเรียก โอ้ไม่แตก ไม่แตกเลยจ้ะพี่จ๋า เหลือหก spin เฮ้ยมันจะเกินไปนะสิบสอง spin แต่ไม่ยอมโอ้โหเริ่มไหลมาแต่ว่าจ่ายตัวแบตัวแพงไม่มาเลยครับจ่ายเบามาก จ่ายเบาจริงแบบนี้คือเครียดเลยนะ เจอแบบนี้คือเครียดเลยนะ ยังไง โพฟ้าบ้านเราเคยแต่พูดแต่โพดำมาเจอโพฟ้าแบบพูดไม่ออกเลย โอ้จ่ายน้อยเกิน โอ้โห โอ้ลืมไปว่าเราเข้าที่ bet สามปกติเราจะกด bet ห้าหรือแอดมินดูเลยโอ้ไม่เป็นไรก็ถือว่ามามาแจกไปลุ้นกันต่อที่ bet ห้าแล้วกันนะค่อยขยับ bet ไปเรื่อยนะครับ โหเกมนี้น้องแม่งใจร้ายมากเจ็ดสิบแปด เกินปุยมุย มันจะเกินปุยมุย โอ้ คูณสามสิบแล้วแต่ไม่จ่ายเลยอ่ะ คูณสามสิบแล้วแต่ไม่จ่ายเลยอ่ะดูเอาแล้วกัน แต่ถามว่าเข้า free scatter เร็วไหมเร็วมากครับนะเข้ามาแบบเร็วจริงๆนะเข้ามาเร็วมากยอมรับเลยว่ามาเร็วจริง งั้นเราเดี๋ยวลองเพิ่ม bet แล้วสู้ต่อเลยแล้วกันนะ เพิ่มไปที่ bet เจ็ดแล้วกันนะชอบเจ็ดครับชอบเลขเจ็ดครับเจ็ดเป็นเลขนำโชคเลขแห่ง lucky number นะ let's go auto ไปเลยดีกว่าปะ auto ไปครับเปิดโมไปด้วยแล้ว auto ไปด้วยนะขอสักสามสิบไม้พอครับถ้าไม่เข้าก็แยกย้ายครับนะ ดูโอ้โห สาม scatter สาม scatter โผล่ดีมากคุณผู้ชม ไม่เข้าเลยครับโอ้โหโอ้โหแล้วลายจ่ายแบบโหดเมื่อกี้นะครัวซองมาเต็ม แอดเจอแบบนี้แอดจะแตกไหมเออ ลุ้นกันแบบ ช่องเดียวไม่ได้หรอกไม่เข้าหรอกเชื่อเลยไม่มานะ แต่ถ้าเป็นแบบห้าหกช่องแบบนี้มีลุ้น มีลุ้นในห้าหกช่อง นะครับ ลุ้นแบบลุ้นแบบยังไงมาไหมโอ้โหยังไม่มาแต่มีลุ้นอีกสี่ช่องที่เหลือแล้วมีวายมาต่อแบบนี้แตกแน่นอนนะแตกแน่นอนไม่ต้องห่วง ทรงนี้แตกแน่นอนครับนี่ แล้วหนึ่งหกแปดด้วยนะคูณสิบสี่แล้วแล้วโบนันซ่าลงพอดีเต๊ะนะไม่ต้องห่วงครับ bet เจ็ดด้วยรอบนี้มีโอกาสแตกหลักร้อยสองร้อยห้าร้อยไปเลยปะ นี่ข้างนอกแจกไปแล้วสองร้อยสามครับไปเก็บข้างในต่ออีกสักห้าร้อยไป นะเก็บข้างในต่ออีกสักห้าร้อยไป สิบ spin ของเรารอบนี้นะต้องบวกกันยับยับยับแล้วแหละนะ ถ้าไม่บวกก็ถือว่าข้างนอกแจกแล้วกันข้างในไม่แจกนะเอาเป็นตามนี้เนาะ เฮ้ยปั่นนานไปไหมเออบวกมา spin เพิ่มครับนี่แหละมันดีตรงที่มันมี spin โบนันซ่าบวกมาเพิ่มครับ แล้วเราก็จะเก็บคูณมาเรื่อยๆนะเพราะว่าตัวคูณเกมนี้มันโหดจริงๆนะ โหดมากๆและตัวคูณมันค้างด้วยมันไม่ได้หาย ใครที่ชอบเล่นเกมแบบแนวคูณเยอะๆแนะนำเกมนี้เลยครับและแตกไหลดีมากแต่ส่วนมากจะไหลตัวเบานะ ไหลตัวถูกไม่ใช่ตัวเบาสิไหลตัวถูก หัวส่องมาครับห้าสิบแปดเค้กมาหน่อยไหม เค้กยังไม่โผล่นะช่วงนี้ อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวแอปพักกินน้ำแป๊บหนึ่งนะภาคมารัวมาก <laughs> ภาคมารัวแบบ ภาคมารัวเกิน สดชื่นนะครับกินน้ำแดงแรงฤทธิ์ น้ำไม่แดงนะจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน <laughs> มา มาหน่อยอีกสปินสุดท้ายโอ้โหสามร้อยจริงนะพี่ โอ้ my god สี่หกสอง รอบสุดท้ายครับไม่แจกว่ะ โอเคไม่แจกไม่เป็นไรนะถือว่าแตกมาแบบ สองรอบแล้วนะ เกมเข้าดีก็เกมนี้เลยครับที่เขาแนะนำมานะ เบเกอรี่โบนันซ่านะครับเออใครสนใจอยากกดตามก็มาได้เลยครับตอนนี้ก็บวกมาเจ็ดร้อย แปดร้อยนะ ก็ถือว่าดี เข้ามาเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ใช่ปะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กำไรมาหกร้อยก็ไม่ได้แย่นะคุณผู้ชมได้แล้วก็ถอยดีกว่านะใครจะหาได้วันละร้อย สองร้อยก็แล้วแต่แต่แอดฟูก็ ไม่บังคับนะครับถือว่าบวกก็คือบวกนะเออ ค่อยๆไต่ทุนกันไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ อย่าไปลงหมดนะครับใจเย็นเด้อการเล่นสล็อตต้องเล่นใจเย็นนะครับนะแล้วเราจะหาทุนจากมันนะครับใครชอบช่องนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะช่องใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับทุกคน